นี่เป็นวิดีโออธิบายวิธีการใช้ใบปลิวการประกาศสำหรับเด็ก ซึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กในหัวข้อ สี่ ประการสู่ความรอดสำหรับเด็กนะคะ เราจะมาดูวิธีการพับหนังสือให้เป็นใบปลิวด้วยกันว่ามีวิธีการพับอย่างไรนะคะ วิธีการที่หนึ่ง เราจะพับครึ่งตามแนวตั้ง วิธีการที่สอง กางออกแล้วพับครึ่งกระดาษตามแนวขวาง วิธีการที่สาม พลิกกระดาษแล้วพับทั้งด้านซ้ายและขวาครึ่งหนึ่งตามแนวกึ่งกลาง วิธีการที่สี่ ควรพับทั้งแปดด้านอย่างเท่าๆกัน วิธีการที่ห้า พับครึ่งแนวขวางแล้วตัดครึ่งตามเส้นตัดวิธีการสุดท้ายนะคะ จับจากทั้งทางด้านซ้ายและขวา เลื่อนไปตรงกลางแล้วพับตามแบบที่พับไว้ เมื่อเราทำตามวิธีการทั้งหกวิธีการแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบปลิวเล่มเล็กในหัวข้อ สี่ ประการสู่ความรอดสำหรับเด็กค่ะ